ถ่ายรูปนะ ถ่ายนั่งอยู่ นั่นแหละ แล้วก็ มันคู่ละเลย
ขั้วไปแล้วชูแล้วชูลามแต่แต่กะ คู่ละเปรบะ คู่ที่ว่าแต่วัน
ครับกำลังเตรียมปลูกหญ้าในม่านหมอก สำหรับวันนี้นะครับ ก็ดูวิวทิวทัศน์ นะครับตอนนี้รอบพระมหาธาตุเจดีย์ศรีสังวาล นะครับ ก็เต็มไปด้วยหมอก และกำลัง นำหญ้านะครับมาลงนะครับเพื่อจะได้ให้มีความเขียวนะครับสวยสด แล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังทำ นะครับโซลาร์เซลล์ส่องไปยังพระธาตุนะครับ